ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้คงเป็นวันที่ 14 สิงหาคมตามเดิม พอบันทึกหน้าที่สอง ก็ขอคุยถึงเรื่องภูเขาภูกระดึง รับเสียงแย่นะบรรดาญาติโยมนะลิ้นก็แข็งมาก ก็เป็นว่าหลังจากปักกลดเสร็จ ที่นี่คงไม่ควรจะใช้คำปักกลดของกลางร่ม กันน้ำค้าง แต่ก็เป็นภูเขาลึกเป็นถ้ำลึกเข้าไปหน่อยสบายมาก มีธารน้ำเย็นไหลผ่าน มีความสะดวก ธารนั้นใสไหลยาว ถ้ามีเป็นห้องเป็นหับน่าอยู่มาก ถ้าท่านอินทกะท่านก็บอกว่าที่นี่ก็มีพระธุดงค์อยู่ท่านบอกว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ถ้าถึงความมีความจำเป็นผมจะมาหาท่านถ้าไม่จำเป็นผมก็อยากไปทำงานของผม เขาบอกว่าตามสบายเถอะ หลังจากท่านไปแล้ว พวกเราก็เข้าเจริญกรรมฐาน การเจริญกรรมฐานในบรรดาท่านพุทธบริษัท ถามว่าทำอะไรบ้าง เขาขอตอบง่ายๆบอกหนึ่งอานาปานุสติ สองมรณานุสติ คำว่ามรณานุสติหมายความถึงนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ แล้วอาจจะตายที่ตรงนี้ก็ได้ เขานึกถึงความตายไว้เสมอ หลังจากนั้นก็มีพุทธานุสตินึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ธรรมานุสตินึกถึงพระธรรมเป็นอารมณ์ สังฆานุสตินึกถึงพระสงฆ์เป็นอารมณ์ หลังจากนั้นก็ อุปสมานุสตินึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ ก็ลงความว่าตามกรรมฐานทุกบทก็ทำกันหมดกายคตานุสติก็ต้องทำเพราะร่างกายมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีเรา อันเป็นวิปัสสนาญาณข้อต้น เป็นสัญญาข้อต้นต้องทำเป็นประจำ ถ้าถามว่าเราคิดอย่างนี้เป็นพระอรหันต์หรือยัง ก็ต้องตอบว่าถ้าเป็นอรหันต์ก็ไม่ต้องมาธุดงค์กัน อย่านึกว่าเป็นผู้เลิศผู้ประเสริฐมากเกินไป เห็นว่าทำผีเป็นเทวดาได้เนี่ยเป็นของธรรมดาธรรมดา ญาติโยมทุกคนที่อ่านหนังสืออยู่นี่ก็ดี และที่ฟังเทปก็ตาม ที่เคยทำให้คนเป็นเทวดามาแล้วนับไม่ถ้วนโดยที่ท่านไม่รู้ นั่นก็หมายความเวลาที่ท่านเป็นพระมาบิณฑบาต ท่านไปใส่บาตรพระ ท่านเป็นทานเป็นการถวายทานกับพระสงฆ์เป็นสังฆทานบุญใหญ่มาก บางท่านใส่บาตรพระเสร็จ ก็ตรวจน้ำที่ตรงนั้นพระเดินไปแล้ว บางท่านกลับบ้านมาใส่มาตรวจน้ำ ขณะที่ตรวจน้ำหรือที่ส่งกุศลให้บรรดาท่านพุทธบริษัท บุญใหญ่ของท่านมีเทวมีบรรดาพวกเปรตก็ดีอสุรกายก็ดีสัมภเวสีก็ตาม มาโมทนากันเป็นมาก เมื่อโมทนาแล้วเขาที่มีบุญญาธิการมากหน่อยคือบาปมากน้อยหน่อย กรรมเหลือน้อยเขาเป็นเทวดาทันทีทันใดเป็นเทวดาเป็นนางฟ้า กรรมเหลือมากนี้กรรมก็ผ่อนคลายไปเขาก็มีความสุข เพราะการทำคนให้เป็นทำผีเป็นเทวดานี่ทำกันเป็นทุกคน คนที่อ่านหนังสือนี่ทำมาแล้วทั้งหมด แต่ก็น่าเสียดายที่บางท่านไม่เคยเห็นผีที่ท่านให้ และหลายๆท่านที่ได้กรรมฐานได้ที่คุยานก็สามารถจะเห็นได้ เป็นเรื่องไม่ใช่ของแปลก อย่าไปคิดว่าพวกอาตมาในวิเศษวิโสใครไม่ใช่อย่างนั้นยังก่อนดูก่อน หลังจากฉันข้าวเช้าเสร็จ ตามเทวดาสัญญา ตอนนี้มีนางฟ้ามาด้วยนางฟ้าก็ไม่แปลง เพราะเทวดาเขาไม่แปลงเขามาเป็นเทวดาชัดๆนางฟ้าเป็นนางฟ้าชัดๆถ้าถามถึงความรู้สึกว่าเห็นสาวนางชาวฟ้าเป็นยังไง เขาต้องตอบว่าอย่าลืมว่าเธอเป็นผี เธอจะเป็นยังไงนั่นไม่สำคัญสำคัญเรา เรื่องตัวเราตัวเราเองเป็น ตัวเราเองเป็นสำคัญว่าตัวเราจะตาย เวลานี้เรากำลังจะตาย ความตายมีอยู่แค่ปลายจมูก มันเลิกลมหายใจเมื่อไรก็ตายเมื่อนั้นเสือกัดเมื่อไรก็ตายช้างกระทืบก็ตายขาดอาหารก็ตายขาดลมก็ตาย ลงความเราก็แค่นึกถึงแค่ตัวเราว่าทุกท่านที่มานั่งทั้งหมดนี่เป็นคนมาแล้วทั้งหมด แต่อาศัยที่เป็นคนที่สร้างความดี จึงเป็นเทวดาได้เป็นนางฟ้าได้ ถ้าญาติโยมจะย้อนถามว่าบรรดาเทวดาที่มานั่งทั้งหมด60 องค์กว่า เป็นความดีจากพวกท่านใช่ไหมก็ต้องตอบว่าใช่ แต่ต้องถือว่าเป็นความดีของเขาด้วย ถ้าเขาไม่ดีเขาก็ไม่มาขอโมทนา เพราะบุญเดิมของเขาดีมีอยู่แล้ว แต่กรรมบางอย่างคือกรรมปาณาติบาตเป็นต้นเป็นเหตุให้เขาต้องมาฆ่ากันตายระหว่างชีวิต ชีวิตยังไม่ถึงอายุไขก็ฆ่ากันตายเสียแล้ว ถ้าต้องรอทนมาจนกว่าจะพบกับคณะอาตมา มารับบุญจากคณะอาตมาไปแล้วบุญเก่าของเขาก็เกิดขึ้นของเขาก็รวมตัวกันเขาก็ต้องเป็นคนมีบุญ รวมความที่เขาเป็นเทวดาได้เพราะความดีของเขาด้วยของเราด้วยรวมกัน ถ้าเขายังไม่มีดี ถ้าดียังไม่ถึงเขาเขาก็ไม่มาหาพระ เขาต้องเร่ร่อนต่อไป ก็รวมความที่มาหาพระได้เพราะว่าเขามีดีแล้วดีมาถึงเขาแล้ว ตอนนี้ถ้าจะนึกว่านึกถึงภาพเทวดานางฟ้านางเทวดาไม่เป็นนางฟ้าสวยๆเห็นหน้าเธอแล้วก็มีความรู้สึกว่าสมัยไม่เป็นมนุษย์เธอมีรูปร่างยังไง เห็นภาพเดิมของเธอบางคนก็แก่ตายบ้างบางคนก็สาวตายบ้างบางคนก็ตายสมัยเป็นเด็กบ้าง แต่เวลาเป็นนางฟ้าก็เป็นสาวหมดเหมือนกันหมด เมื่อฉันข้าวเสร็จโมทนาให้พวกเธอ เธอรับโมทนามีความสว่างมากขึ้นเธอก็กลับไป หลังจากนั้นแล้วก็ชวนกันเดินเที่ยว จำทิศทางไว้ ว่าป่ารกชัดขนาดนี้เราไม่เคยมาเป็นป่ารกมาก เวลานี้ภูกระดึงด้านนั้นก็เป็นป่ารกชัดมาก แต่ว่าจะบางไปมากแล้ว ยังมีเสือยังมีช้างอยู่ เวลานั้นมีสัตว์ทุกอย่าง สิ่งที่น่ารักจริงๆก็คือกล้วยไม้กล้วยไม้สวยมากเกาะอยู่ตามต้นไม้ เดินไปทางทิศตะวันออกสูงขึ้นไปนิดหน่อย พอเจอถ้ำถ้ำหนึ่งมีพระองค์หนึ่งท่านนั่งอยู่ที่นั่นองค์เดียว พอเข้าไปใกล้ท่านท่านก็ลืมตาขึ้นท่านก็นั่งกรรมฐาน ก็นั่งลงกราบท่าน ก็ได้บอกขอประทานอภัยครับก็ผมมารบกวนท่านท่านบอกเปล่าฉันนั่งคอยเธอ ถามว่าคอยทำไม ก็บอกว่าคอยเธอนี่คอยเธอตั้งแต่ก่อนมา ฉันว่าคอยอยู่ที่นี่บอกท่านจงเขาบอกหลวงพ่อจงแล้วบอกให้ไปส่งเธอมาที่นี่ มองไปมองมาท่านก็ยิ้มยิ้มที่แรกจำไม่ได้แน่ชัดเป็นพระหนุ่มมาก ยิ่งมองไปยิ่งมองไปแก่ลงไปทุกทีทุกทีทุกทีเป็นหลวงพ่อปาน หลวงพ่อมาคอยบอกนี่นะครับบอกใช่ ป่าที่สำคัญมาก เป็นป่าตัดเชือกชีวิตของพวกเธอ เธอรอดจากป่านี้ไปได้ก็หมายถึงว่าต่อไปข้างหน้าเธอเอาดีได้ ถ้าเธอรอดไปไม่ได้เธอไปตามกรรมของเธอ ตั้งใจไว้ให้ดีนะ ว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง การเกิดเป็นมนุษย์มันเป็นเต็มไปด้วยความทุกข์หาความสุขไม่ได้ จงอย่าอะไรในชีวิตนี้มันจะตายเมื่อไหร่ก็ช่างมันเอาดีเข้าไว้ ดีนั่นคือธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ให้คิดว่าร่างกายมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ร่างกายเป็นเพียงธาตุสี่เข้ามาประชุมกัน มีธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟมันปั้นเป็นต้นมันเป็นก้อนขึ้นมา ถ้าแยกเป็นอาการ32ในไม่ช้าก็ตายอย่างฉันแม่ใจของเธอฉันก็ตายมาแล้ว ถามว่าหลวงพ่อเวลานี้อยู่ที่ไหนครับ ท่านก็บอกว่าเธอถามทำไม เวลานี้ฉันนั่งคุยกับเธอ บอกว่าไม่ใช่ครับฉันนี่หลวงพ่ออยู่เขาบอกว่าเธอก็รู้แล้วอยู่ชั้นดุสิตที่เธอไปหาฉันนะ เธอไปหาฉันอยู่ที่ไหนฉันก็อยู่ที่นั่นแต่วันนี้จะมาคอยเธอที่นี่ เพราะจะบอกเรื่องให้ฟัง ถามว่าเรื่องอะไรครับ ท่านบอกเรื่องอนิจจังของดินแดนนี้มันมีมาก เดิมทีเดียวในที่นี้เป็นทะเลลึก ภูเขาลูกนี้อยู่จมอยู่ก้นทะเลลึกมาก ตอนน้ำมาน้ำค่อยๆแห้งไปค่อยแห้งไปทีน้อยทีน้อยนั่นเป็นล้านนับเป็นเวลาล้านปี ยอดเขาลูกนี้ก็โผล่ขึ้นพ้นจากน้ำ วันยอดเขาลูกนี้นะในที่ร่องที่ราบจริงๆนะที่ไม่มีต้นไม้คือต้นไม้ห่างๆนานๆต้น มีประมาณ1,000 ไร่เศษ แต่ว่าที่ที่เป็นป่ารกชัฏเนี่ยแบบ 3,000 ไร่เศษ ถ้าเดินขึ้นไปข้างบนเธอจะพบว่าไอ้ต้นไม้ที่เขาปลูกว่ามันเป็นระเบียบนั่นคือคนปลูก ต้นไม้สีดอกสีเขียวก็พันเดียวก็อยู่เป็นแถวแต่ละแถวแต่ละแถวแถวสวยมาก แล้วก็ยังมีต้นสนต้นไม้ต่างๆจะมีสระโปกขรณี แต่คำว่าสระโปกขรณีนี่มันเป็นสระที่เขาสมมติขึ้น มีธารน้ำตก ไหลไปทางด้านทิศตะวันออก เป็นต้นของแม่น้ำพองแม่น้ำอะไรจำไม่ทราบ อาจจะเป็นที่มาของแม่น้ำพองก็ได้นะถ้าจำไม่ผิดนะ ท่านก็เล่าความเป็นมาให้ฟังแต่ในที่สุดท่านก็สรุปว่าเธอจงคิดว่าเวลาหลายล้านปี สัตว์นับจำนวนไม่ถ้วนในอยู่บริเวณนี้ตายหมด ตายไม่เหลือ ถูกเขาฆ่าตายก็ตายที่ไม่ถูกเขาฆ่าตายก็หมดชีวิตตาย ต่อมาเมื่อสถานที่นี้เป็นดินแดนของ คนชาวเกาะ ที่เป็นเกาะใหญ่ มีความอุดมสมบูรณ์ เป็นพ่อค้าชาวเรือ ต่างคนต่างก็มีความสุข ไปหากินทางเรือกันก็กลับมาถิ่นของเดิม การอาหารการบริโภคก็มีความสูงมากผลหมากรากไม้ก็มีผักปลาก็ไม่ต้องหามากเพียงแค่ถือสวิงถือแห ไปตักเอาข้างๆชายเขาก็ได้กิน มีความสุข แต่เขาทั้งหลายพวกนั้นก็ตายหมด สุขของเขาไม่สุขจริง สุขในสมัยที่มีชีวิตคือเอาชีวิตของคนอื่นมาเป็นชีวิตของตน แต่ในที่สุดตนเองก็ต้องตายตายแล้วก็ต้องมาชดใช้ในชีวิตของเขา แต่ที่เป็นเทวดาที่เป็นนางฟ้าก็มี ขอเธอจงอย่าลืมว่าที่นี่เขาตายกันมามากแล้ว แล้วเราเองก็จะต้องตายตามเขาอย่าลืมความตายเป็นสำคัญ ถ้าบอกว่าหลังจากนี้ไปก็ไม่ไอ้ภัยอันตรายทั้งหลายไม่มีแน่เพราะว่าเทวดาเขาคุม พบรรดาสัตว์ทั้งหลายเห็นเธอเขาจะทำเป็นไม่เห็น บางทีเขาก็ไม่เห็นจริงๆเพราะว่าเทวดาข้างหน้า แต่ที่นี่มีพระสำคัญสำคัญอยู่หลายองค์ ที่ท่านตัดสินใจมาอยู่ที่นี่อยู่ทั้ง 2-3 พรรษาก็มี ถามว่าท่านอยู่ยังไงครับท่านเลยบอกว่าบางองค์ก็อยู่อย่างเธอกินข้าวกับเทวดา บางองค์ก็อยู่ในธรรมปีติ เธอจงอย่าประมาทถ้าพบพระทุกองค์ให้เคารพท่าน ถือว่าท่านเป็นรุ่นพี่หรือถือว่าท่านเป็นถ้าหาว่าท่านสอนถือเป็นครู ถามท่านบอกว่าพระที่สอนผิดมีไหมพระบอกไม่มี พระที่อยู่ที่นี่ทั้งหมด ฉันขอบอกให้พวกเธอทราบว่าเป็นพระอรหันต์ทั้งหมด ตายจริง เรานึกในใจว่าตายจริงมาเจอแต่พระอรหันต์เขาแล้วก็ดีแล้ว พระปานบอกว่าถ้าฉันบอกเธอเท่านี้นะฉันจะลากลับแล้วท่านก็กลับไป พวกเราก็กราบแล้วก็ตามท่านไปไปถึงวิมานของท่าน พอถึงวิมานของท่านท่านเข้าที่แล้วกราบลากลับ ก็นึกในใจมาปรึกษากันสามคนว่าเวลานี้เราเจอของดีแล้วเจอพระอรหันต์ทั้งหมด พระอรหันต์จริงๆท่าทางน่าจะเรียบร้อย คิดในใจนะ เป็นพระที่มีความสงบเสงี่ยม ห่มผ้าห่มผ่อนต้องเรียบร้อยพูดจาเรียบร้อย แต่ถ้าว่าบรรดาท่านพุทธบริษัท ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่ากิเลสนั้นตัดได้แต่นิสัยตัดไม่ได้ เรื่องนี้พวกอาตมาเวลานั้นพลาดไปไม่ได้คิดถึง คิดถึงพระองค์ต้องเรียบร้อยก็กลับมาที่เดิม เมื่อกลับมาที่เดิมก็มาถึงที่พักได้ใต้ต้นไม้ นั่งกรรมฐานแบบสบายใจ เวลาประมาณบ่าย 2 โมงเศษ นาฬิกาต้องคอยไขตามเวลา เพราะงั้นเวลาจะพลาด บ่าย 2 โมงเศษ ก็มีพระองค์หนึ่ง ถือต้นไม้ต้นใหญ่ ถือมันทั้งรากทั้งโคนเสร็จ แบกเดินทึ่งทึ่งทึ่งเข้ามาตัวใหญ่ พอถึงใกล้จะถามว่าแถวนี้ใครเป็นนักเลงบ้างเว้ย ถ้าเก่งจริงมาตีกับกูสิวะ มึงจะเอาต้นไม้ต้นไหนมาตีกูก็ได้กูใช้ต้นนี้ต้นเดียว ทั้งสององค์ทั้งสามองค์ก็พากันมองหน้า ต่างคนก็ต่างยิ้ม ที่ยิ้มเนี่ยไม่ใช่อะไรบรรดาแต่พุทธบริษัท ก็ลองคิดดูว่าคนตัวเล็กนิดเดียว แบกต้นไม้ขนาดต้นยางมาหนึ่งต้น แล้วก็สามาทั้งรากเหมือนกับถอนรากถอนโคนมาเลย แล้วก็มาท้าตีกัน ถ้าเราจะคิดว่าสุครีพเวลานั้นที่เรากุมกันก็ไม่ผิด ถ้าหากว่า เราจะคิดว่าสุครีพก็เป็นว่าสุครีพนั้น โง่กว่ากุมภกัน เพราะว่ากุมภกันนั้น เวลานั้น รู้ว่าสุครีพมีฤทธิ์มากเป็นกำลังมากหลอกให้ต้นต่อถอนต้นพญารัง เมื่อถอนต้นพญารังมาแล้วกุมภกันถือว่าสุครีพอ่อนเพลียก็เกิดเข้าโจมตีทันที ในที่สุดก็จับสุครีพไป ข้อนี้ชั้นใด พระองค์นี้ก็เช่นเดียวกัน ถ้าจะถือว่าเป็นคนเก่ง ก็ต้องเก่งถือว่าถอนต้นพญารังได้ นั่นความจริงไม่ใช่ต้นพญารังเป็นต้นพญายางแบบต้นยางจนต้นใหญ่มาก ทั้งในตัวเล็กนิดเดียวแบกต้นไม้ใหญ่ได้ ให้คิดไปทีหนึ่งอย่างน้อยที่สุดต้องไปอรหันต์ไปสมิทายานถ้าอรหันต์ขั้นไปปัญญา แต่พระอาตมาก็โง่อีกแหละ เพื่ออรหันต์ทำไมต้องมาท้ากันแบบนี้อีกล่ะ ลืมอดีต อดีตที่เคยถูกทหารพระท้ามาแล้ว เมื่อท่านท้าสองสามคำ ท่านให้พวกเรายิ้ม จะวางต้นไม้ ท่านถามว่าพวกมึงหากูบ้าหรือไงวะ ก็ยกมือขึ้นกราบท่าน ไหว้ท่านแล้วกราบ บอกผมยังไม่เคยคิดเลยครับ คิดแต่เพียงว่าสุครีพมันโง่กับพระยากุมภกัน แต่ว่าเวลานี้พวกผมไม่ใช่พวกกุมภกันครับ เป็นพระธุดงค์ เดินมาเพื่อหาความสุข ทราบข่าวจากหลวงพ่อปานว่าที่นี่มีเฉพาะพระอรหันต์ แต่พระแบกต้นไม้หลวงพ่อปานไม่ได้บอกไว้ ท่านก็เลยถามอรหันต์แบกต้นไม้ไม่ได้หรือวะ เขาบอกว่าการถอนต้นไม้การพรากต้นไม้ให้พระทำต้นไม้ให้พระจากกัน คือทำต้นไม้พรากจากกันที่ตัดกิ่งตัดใบเป็นต้น พระพุทธเจ้าปรับเป็นบัติปาจิตตี ท่านบอกว่านี่กูไม่ได้พรากต้นไม้นี่หว่า กูมาทั้งรากทั้งโคนเสร็จ เอากับท่านสิ กูจะไปอาบัติได้ยังไง เขาตอบว่าถึงไงผมก็ไม่สู้ครับ ในเมื่อพระคุณเจ้าเก่งขนาดนี้ผมไม่สู้ไอ้ต้นยางนี่ผมก็ยกไม่ไหว ท่านก็บอกว่าเพราะว่าพวกมึงยกไม่ไหวที่กูจึงมา ถ้าพวกมึงยกไหวกูก็ไม่มา ก็เลยกราบนิมนต์ให้ท่านนั่ง ท่านเห็นท่าพวกเราไม่เถียงท่านในวาจาหยาบท่านก็นั่ง ก่อนจะนั่งห่มผ้าเรียบร้อย แล้วก็ยิ้ม ยิ้มท่านก็ถามว่าขออภัยครับท่านอยู่ที่ไหนครับ บอกให้ถึงบ้านอย่าถามกันเลยวะ พวกที่อยู่บ้านนู่นเขานั่งแถวนู้นน่ะเขามีบ้านอยู่กันข้าไม่มีบ้านอยู่หรอก ถามว่าอยู่ที่ไหนเขาถ้าไม่มีบ้านอยู่อยู่อะไรอยู่ต้นไม้บอกไม่ใช่ ต้นไม้ก็ไม่ใช่ ถามเพราะอะไรบอกว่า ข้าตายก่อนพระพุทธเจ้าตั้งหลายปีเอาแล้ว พอฟังท่านนี้ก็เริ่มตกใจ นึกแปลกใจพระตายก่อนพระพุทธเจ้าตั้งหลายปีจะมาได้ยังไง เพราะเท่าที่มานี่เธอจำได้ไหม ว่าการเดินทางที่เร็วใครสอนเธอ ก็บอกไม่มีใครสอนครับหลวงพ่อจงเป่าหัว3 ครั้ง ท่านถามว่าไอ้การที่ท่องเที่ยวไปในภพต่างๆได้ที่เธอทำได้เพราะอาศัยใครรู้ไหม บอกรู้ครับ ท่านถามว่าอาศัยใคร ก็อาศัยหลวงพ่อปานหนึ่งเป็นองค์ต้น ประการที่สองเข้าถึงพระพุทธเจ้าประการเข้าถึงพระสามเข้าถึงพระอรหันต์ องค์ที่สอนให้ไปเที่ยวภพต่างๆได้จริงๆนั่นคือพระโมคคัลลา ท่านก็เลยหัวเราะ ลูกท่านกลายเป็นพระโมคคัลลาทันที เอานี่จำไว้นะ เมื่อลีลาพระอรหันต์นั้นเมื่อกี้เธอคิดผิด ฉันมาสอนเธอ อย่าไปคิดที่ว่าพระอรหันต์จะต้องเรียบร้อยทุกองค์ดูแต่พระสารีบุตร พระสารีบุตรท่านเคยเป็นลิงมาก่อน ขนาดเป็นอัครสาวกเจอลำรางยังขัดเขมรก็โดดข้าม ที่พระเจ้าบอกว่าพระสารีบุตร เป็นอัครสาวกเบื้องขวา แต่ว่าเคยเป็นลิงมาก่อนอันนี้สายลิงก็ติดมานี่ก็เช่นเดียวกัน พวกเธอก็มานั่งวาดภาพพอหลวงพ่อปานบอกมีพระอรหันต์มาก เขาคิดว่าต้องเรียบร้อยมันไม่ใช่อย่างนั้น ก็ถามท่านบอกว่าถ้าอย่างนั้นผมอยากจะเป็นพระอรหันต์บ้างท่านบอกก็เป็นได้จะเป็นอะไรไป ถ้าเธออยากจะเป็นจริงๆเว้นไว้แต่ว่าเธออยากจะไม่เป็น เธออยากเป็นพระครูไหม บอกไม่อยากเป็นครับ อยากเป็นเจ้าคุณไหมไม่อยากเป็นครับ อยากเป็นพระสมเด็จไหมไม่อยากเป็นครับอยากเป็นสังฆราชไหมไม่อยากเป็นครับ ท่านถามว่าทำไมจึงไม่อยากเป็น ก็บอกว่าที่ไม่อยากเป็นไม่ใช่ไม่ใครเขาตั้ง เขาจะตั้งหรือไม่ตั้งผมก็ยังไม่ทราบว่าเกณฑ์วิชาความรู้ของความสามารถผมไม่ถึง เอาแต่เป็นแต่เพียงว่าถ้าเป็นก็ตายไม่เป็นก็ตาย เวลานี้มาคิดอย่างเดียวว่าเราจะตายแล้วเราจะไปไหนกัน ก็ดีแล้ว <coughs> เธอคิดว่าจะไปไหน ก็กล่าวเลยท่านบอกว่าเวลานี้กำลังผมอยู่แค่พรหมครับผมอยากจะไปพรหม ท่านบอกดี ไปพรหมก็ดีตั้งใจต่อนิพพานเลยก็แล้วกันนะ ก็ถามท่านบอกว่าจะตั้งใจต่อได้ยังไงครับในเมื่อผมปรารถนาพุทธภูมิ ท่านบอกว่าไอ้เรื่องพุทธภูมิก็เรื่องพุทธภูมิสิ นิพพานก็นิพพานสิ ถ้าเราบรรลุอภิเศษสัมมาสัมโพธิญาณเราก็เป็นพระพุทธเจ้า ถ้าเราไม่บรรลุอภิเศษสัมมาสัมโพธิญาณเราก็เป็นพระอรหันต์ไป มันไม่มีการจำกัดจำเขียกันไม่มีการบังคับ อย่างพระมหากัจจายนะท่านมาจากพุทธภูมิ ท่านมีบารมีเต็มแล้ว แต่ความจริงถ้าไม่อยากจะไปเกิดเป็นพุทธเจ้าใหม่ ท่านก็ตัดสินใจลาพุทธภูมิสาวกภูมิไป ก็เป็นอาจารย์ของเธอใช่ไหมก็ตอบว่าใช่ครับ ที่สอนด้านปฏิภาณ แล้วท่านก็เลยถามมาว่าพวกเธอต้องการอะไรอีก บอกไม่ต้องการครับมีความต้องการอย่างเดียวว่าพระที่นี่มีอรหันต์กี่องค์ ท่านบอกทั้งหมดที่อยู่ที่นี่16องค์เป็นอรหันต์ทั้งหมด ทั้ง16องค์ถามจริยา ท่านบอกที่ฉันมานี่เพื่อจะให้เธอรู้นะ ถ้าไปพบท่านบางองค์ท่านแสดงอะไรผิดปกติอย่าไปนึกจะไปนึกแปลกใจนะ ให้เข้าใจว่าทุกองค์เป็นพระอรหันต์ พร้อมใจไหว้ไว้ แล้วก็ไม่ใช่อรหันต์ปกติเป็นอรหันต์ปฏิสัมภิทายานทั้งหมด เธอมานี่ทุกองค์รู้พร้อมที่จะสอนเธอ ทุกองค์ตั้งใจสอนพวกเธอทั้งหมด ฉันจึงมาก่อนมาบอกเธอไว้อาจารย์ปานถ้าไม่บอกให้ครบ ให้เราบอกเธอ เท้าต้นไม้ต้นนี้นะครับมันบอกถ้าบอกไม่ยากเดี๋ยวฉันจับโยนไปที่เดิมก็แล้วกัน ต้องท่านจับปั๊บไปโยนไปปักที่เดิม ตามรูปเดิมไปหารอยดินก็ไม่ได้ ก็รวมความว่าหลังจากนั้นท่านก็ลากลับไป เวลากว่าท่านจะกลับก็ค่ำค่ำพอแล้วก็จำวัดอีกนอนตามสบายเช้ากินข้าวเทวดา หนังสือเรื่องนี้มันควรจะจบเพราะคนพูดไม่ไหวแล้ว กินข้าวจากเทวดาหลังจากตอนสายก็เดินผ่านไป เดินไปประมาณสักชั่วโมงเศษๆก็พบถ้ำถ้ำหนึ่ง พบพระองค์หนึ่งสวยมาก องค์นี้พระจริงๆถ้ายังเป็นมนุษย์อยู่ แต่ว่าพระโมคคัลลาท่านบอกเป็นอรหันต์หมดพระหลวงพ่อปานบอกเป็นอรหันต์หมด ถ้าเป็นอรหันต์ไปสัมมิทายานเสียด้วย เมื่อเข้าไปใกล้ท่านท่านก็นั่งเรียบร้อยองค์นี้เรียบร้อยมากเหมือนผู้หญิง ท่าทางคล้ายผู้หญิง ผ้าเพื่อเรียบร้อยดี เข้าไปกราบท่าน ท่านถามว่ามากราบทำไมก็บอกว่าสุปฏิปันโนครับ พระคุณเจ้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้ว ผมก็อยากจะไหว้ อยากจะดีเหมือนพระคุณเจ้าท่านบอกก็ดีได้ไม่เป็นไร วิธีปฏิบัติมันก็ง่ายๆนะไม่ยากนะ ครูก็สอนมาหมดแล้วนี่นะ ไม่ต้องเรียนกันอีกก็ได้นี่มั้ง ที่มาหาแก้ข้อข้องใจนิดหน่อยครั้งก็สอนตามเดิม พวกเธอได้สนใจอย่างเดียวอรหันต์เขาเป็นกันยังไงใช่ไหมล่ะบอกใช่ครับ ท่านบอกว่าอรหันต์ไม่ใช่หมายว่าต้องเหาะได้ทุกองค์ ไม่ต้องหายตัวได้ทุกองค์ ไม่จำเป็นตัวได้ทุกองค์อรหันต์มีตั้งสี่อย่างสุขวิวัสโกเตวิโชชระพิญโยปฏิสัมภิทัปโต ก็ถามท่านบอกว่าพระที่อยู่ที่นี่ทั้งหมด เป็นไปสัมปทายานทั้งหมดใช่ไหมท่านบอกว่าใช่ ถามว่าพระคุณเจ้าฉันข้าวกับอะไรครับ กับเทวดาที่อยู่ที่ธรรมปีติท่านบอกอยู่ที่ธรรมปีติ ถามว่าไม่ไปสงเคราะห์คนในบ้านในเมืองนะครับท่านบอกไม่ใช่หน้าที่ หน้าที่ของฉันคือบรรลุแล้วก็อยู่ในป่า คอยพระที่มาในป่า เมื่อไรพระเข้ามาในป่าพบฉันฉันก็สอน ก็เลยบอกว่าเวลานี้ผมต้องการรับคำสอนครับรับคำสอนอย่างที่ชอบใจมากที่สุด ท่านถามว่าชอบใจใคร ก็ ชอบใจพระคุณเจ้าขอรับ ดูท่าทางก็ยังหนุ่มมากไม่ยังไม่แก่ ท่านก็ยิ้ม บอกว่าชอบใจฉันนะ บอกครับ ท่านเลยบอกเธอจงอย่าสนใจในรูป ขึ้นชื่อว่ารูปทั้งหมดเป็นอนิจจังเป็นของไม่เที่ยง รูปทั้งหมดเป็นปัจจัยแห่งความทุกข์เป็นทุกขังเป็นทุกข์ทั้งหมด รูปทั้งหมดเป็นอนัตตาตายทั้งหมดพังทั้งหมดอย่าสนใจในรูป จะเป็นคนก็ดีจะเป็นสัตว์ก็ดี จะเป็นนางฟ้าจะเป็นเทวดาจะเป็นพรหมก็ดีเป็นสภาพจุติทั้งหมด ไม่มีคันทรงตัว สภาพที่ทรงตัวมีที่เดียวคือนิพพาน จงจำไว้ว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจงอย่าสนใจในรูป เห็นรูปแล้วจงคิด ไม่ใช่เอาตาหลบรูปเอาตาสู้รูป ตาสู้รูปใจก็สู้รูป ตาสู้รูปก็หมายความตาเห็นรูปจงคิดว่ารูปนี้มันเป็นธาตุสี่ ถ้าแบ่งเป็นอาการ32เต็มด้วยความสกปรกโสโครก ต้องมีความทุกข์เพราะรูปต้องหาเลี้ยงรูป ในที่สุดรูปก็ตาย ตายแล้วมีสภาพเป็นผี เมื่อสภาพเป็นผีแล้วไม่สามารถจะรูปไปได้ต้องทิ้งรูปทิ้งไว้ ไปเสวยสุขเสวยทุกข์ตามธรรมดา ถ้าเธอไม่สนใจในรูปเธอก็เป็นพระอรหันต์ได้ ถ้าเธอยังสนใจในรูปอยู่เธอก็เป็นอรหันต์ไม่ได้ อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เวลาเหลืออีก35 วินาทีก็จะหมดเวลาขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พัฒนามงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้อ่านทุกท่านสวัสดี